ทุกท่านนะฮะก็เจอผมในรายการ
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับก็กลับมาเจอผมในเกม
รายการใหม่นะเนี่ย รายการที่ทำอะไรก็ได้ที่อยาก ทำ
Free Fire กันนั่นเองเนาะก็
ผมไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรนะตอนนี้ก็มันตายไม่ไหวก็เลยจะมา
ช่วงนี้ไม่มีคลิปลงจริงๆแล้วก็เลยก็ มาเล่น Free Fire เนาะโอเค
ลงคลิปที่ผมเล่น
<laughs>
เกี่ยวกับเกมนั่นแหละที่ผมเล่นบ่อยๆนะ
ซึ่ง อืมไปดู ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเอ่อเล่นโหมด สี่ วี สี่ เนาะ แน่นอนว่าถ้าเกิดผมเล่นธรรมดามันจะดูง่ายไปนะผมจะมาหาคอนเทนต์แกล้งคนอื่นกันนะฮะ อืม มันบังอ่ะ เดี๋ยวไว้ตรงนี้ไปกัน <laughs> สนุกแน่บอกเลย แน่นอนว่าการแกล้งคนอื่นอันนี้คือไม่ควรทำในแรงเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโหมดธรรมดาเลย โอเค ดังมากอ่ะ อยู่ด้านหลังสินะ <laughs> ยิงไม่โดนเลย ไม่ ผมก็ไม่เล่นเก่งอะไรหรอก ก็แบบเล่นสนุกสนุกนะ ชิวๆ ไม่ อันดับแรกวิธีการแกล้งนะ เราต้องซื้อไอวอลไว้เยอะ อ่า ปืนเปิลเราไม่ต้องใช้หรอก นะ โอเค เรามีไอวอลไว้ทำอะไรอะ ปกติไอวอลเขาไว้กันศัตรูยิงเราใช่ไหม แน่นอนว่าเราจะกันเพื่อนไม่ให้วิ่งไปไหนนั่นเอง แน่นอนว่าเพื่อนเราจะเริ่มโมโหละ นี่ที่เราอันนี้คว้าแชมป์ไม่ได้ก็เพราะเพื่อนนะ เราทำการแกล้ง แกล้งเพื่อนกัน เดี๋ยวเรารอเพื่อนเราวิ่งไปกัน เออกดผิด เฮ้ย เพื่อนเราวิ่งแล้ว โอ้ วิ่งไวจัง เอาอะไรนะ จังหวะหนึ่งสเต็ป หนึ่งสเต็ปอะ เราช่วยเหลือไม่ให้โดนยิงแล้วเนี่ย เออไม่ทัน <laughs> โอ้ ไอ ไอวอลจังหวะแล้วอะ มีคนฝั่งนั้นตายอะ ฝั่งนั้นฆ่าตัวตายอะ โอ้ โคตรเลยอะ ไอวอลหมดพอดี แน่นอนว่าถ้าเกิดผมเล่นธรรมดามันจะดูง่ายไปอื่นใช่ไหมเนี่ย
แน่นอนว่าถ้าเกิดผมเล่นธรรมดามันจะดูง่ายไป
เหตุเกิดจากฉันไม่มีไอวอล <laughs> บ้านะ อ่าแล้วตอนนี้โคตรโหดเลย โอ้เพื่อนเราเอาเรื่องแน่อ่าเพื่อนเรานอนอยู่แล้วโอ้ยอยู่ในบ้านเพื่อนในบ้าน ในบ้านในบ้าน อ่าจังหวะนี้เพื่อนเราจะทำยังไงฮะ ไม่นะอย่าโดดนะเพื่อนเอียก ยิงไม่โดน โอ้โดนหัวด้วยสุดยอด อย่างฟุกเลย มีฟาร์มาให้เล่นแล้วนะ สวยครับ เพื่อนเราหดกัน เขี่ยชุบไปแล้วเนาะ ให้เดาว่าศัตรูน่าจะอยู่ที่ฐานแน่ โอ้ ice wall โคตรเยอะ
Triple kill.
อืม ice wall เยอะมากอะ <laughs> นี่แบบนี้สิจะถูกต้อง ice wall เยอะๆเนี่ยสนุก อืม เราเปิด ice wall เยอะๆ แล้วก็หยิบ ice wall มาห้าลูก ฮ่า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  มีใครทิ้ง ice wall ไหมเอ่ย มา เดี๋ยวเราจะทำการ <laughs> วาง ice wall กันเพื่อนเหมือนเดิม วิ่งไปเพื่อนวิ่งไปวิ่งไป วิ่งไปอย่างนั้นแหละ วิ่งไปอย่างนั้นแหละ <laughs> ice wall เยอะ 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 <laughs> พอเถอะเดี๋ยวไม่มีใช้ เพื่อนแบบว่าเริ่มไม่ไหวแล้วเพื่อนบอก อ๋อวิ่งไป โอ้โหเอาเรื่องจริงเลยอ๋อ เพื่อนเพื่อนเอ้ยทำอะไรเพื่อนทำอะไรอ่ะอย่า <laughs> นายจะฆ่าตัวตายไม่ได้นะอย่านะ อย่า นายอย่า <laughs> อย่านะ เรามี ice wall นะ มี ice wall แปดลูกเลยนะ เอ้ย เอ้ย เฮ้ยขึ้นไปได้ไงวะ แล้วสักกั้นนั้นน่ะอะโด อะไรเนี่ยโอ้มีคนน็อกมีคนน็อก <laughs> อะไรวะเนี่ยเราสร้างเอ่อ โบราณสถานอ่ะ เอ้ยเนี่ยแหละ หลอนแกล้งเพื่อนนี่นี่ <laughs> ไม่เพื่อนมองหน้าแล้วอ่ะ <laughs> สนุกเลย อย่างเกมเลย ที่ไหนวะอย่างอ๋อเจอละ จบได้เปล่า โอ้เพื่อนจบเกมทำไมอ่ะ โอ้แย่ ใจร้ายเพื่อน <laughs> โอ้ ทำอะไรก็ได้ที่อยากทำ ยกเว้น เอ็ม วี พี <laughs> ไม่แน่ แล้วกดไลค์ให้ทุกคนก็ขอบคุณที่มาแกล้งนะ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาผู้ชมไปก่อนนะครับ คลิปอาจจะดูสั้นไปนิดนึง แต่ว่าก็ตั้งใจตัดเต็มที่เลยครับ ก็อาจจะมีปัญหานิดหน่อยนะ ก็ งั้นก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอลาไปด้วยรูปโคโคมินะ บ๊ายบาย